อ่า ร้านอิ่มกันนะคะ เปิดเก้าโมงถึงสองทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันข้างในข้างในตรงนู้นเห็นไหมทางเข้าทางเข้า ทางเข้าทางนู้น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  อ่าวันนี้เราจะไป กินอาหารกันนะคะ ที่ร้านอิ่มกันตรง หาดวอนนภานะคะ ตรงข้างข้างหลังนี่จะเป็นตลาดนัดหาดวอนนภาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านใน นี่มากินร้านอะไรคะ
อิ่มกัน
อิ่มกัน
อิ่มกันแถวแถวหาดวอน
อิ่มกันแถวหาดวอน บรรยากาศเขาดีดีเนาะ ร้านเขาดีอ่ะ
ดูดี
เออ ดูดี
มีที่จอด
มีที่จอดรถด้วยค่ะ นี่ร้านเขาชื่ออิ่มกัน อิ่มกัน เมนูแรกนะคะ ยำผักบุ้งทอดค่ะ เพื่อขอดูข้าวหน่อย ขอดูข้าวเปล่าหน่อย
กระเป๋ารูปหัวใจ
ไม่ไม่หัวใจหัวใจมันกลับหัวใจกลับ ทำดีๆสิพี่อ้อมหัวใจอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่
เอ๊ะทำไงล่ะ
เดี๋ยวดิ
อย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้ะ
เออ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 ตอนนี้มีสองใจนะคะ
อ่าไง
ทอดมันปลา
ชิ้น
กี่ชิ้นเพียงหกชิ้นเหรออ่าอันนี้ทอดมันปลานะคะ
ชิ้น
ทอดมันปลา ทอดมันปลา อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ไข่ปู
ยำไข่
ยำไข่ปู
อันนี้ผักบุ้ง ยำผักบุ้งทอด
ยำผักบุ้งทอด ยำไข่ปู
จานนี้ยำไข่ปูใช่ไหมคะ เป็นยำเหรอคะ
ยำจ้ะ
อ๋อ ยำไข่ปู จานนี้เราผ่านนะคะ เรากินไม่ได้ค่ะ
ผัดไอ้นั่น
แม่กินเลยค่ะ แม่กินเลย
เดี๋ยวมีแกง
แล้วก็มีผัดด้วย
ไม่เป็นไรแม่กินก่อนแม่กินก่อน
ผัดกะเพรา
ปลา
หัวใหญ่นะ
แกงป่าไข่
พี่พี่
คนคนลง
ตักตักปลาให้ดูหน่อย มาดูปลา
แกงปลาเป็นยังไงบ้าง สูตรอะไรนะเขาเรียกปลาทรายแล้ว
ปลาเห็ดโคนนี่ปลาเห็ดโคน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละปลา
อะไร โคน
อ่าแม่ชิมแกงป่าปลาเห็ดโคนอ่าแม่ชิมให้ดูหน่อย
แม่กินเปล่าๆโอ้แซ่บหลาย
ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ ค่อยๆแม่ ค่อยๆแม่
อืม เข้มข้นเข้มข้นอ๋อ
เข้มข้นมากเลยเหรอแม่
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
เหรอ
เอา
ยำไข่ปู
ยอดมายำไข่ปูยำไข่
ชิมให้หน่อย ชิมให้ดูหน่อย
แซ่บแซ่บ ดูพริกอืม
อ่า
ไข่ปูจุกๆค่ะ ยำผัก ยำผักบุ้งทอด
ยำผักบุ้งทอด
หยิบมือเลยหัวลาย
อ่าหันมาดู
ปลาหมึกปลาหมึกอันนี้มันอันนี้ปลาหมึกทอด
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
อื กรอบ
กรอบเลยเนาะ
ให้มันคอหัก
ปลาทูปลาทูทอดน้ำปลานี่ปลาทูทอดน้ำปลาเนาะ
อืม ปลาทูสด
อันนี้ไม่ใช่ปลาทูสดหรอก
เอออันนี้ปลาทูสดเออใช่อันนี้
อันนี้ปลาทูสด
ร้านนั้นนะอันนู้น
อันนั้นปลาทูนึ่ง
ปลาทูนึ่งเออใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอพี่ออส
ใช่ใช่ใช่
อืมปลา
อืมกรอบมาก
อ่ะเดี๋ยวชิมทอดมันชิมทอดมัน อุ้ยทอดมันทอดหน้าเลยพี่หน่อยดูดิ
อืมอันนี้กรอบมากนะแม่เนาะอันนี้กรอบ
ชิมค่ะ
ปลาทูระวังย่างเนื้อ
อืม ทอดมันทอดมันจะเหมือนกันหมดนะคะที่บางที่ที่ชลบุรีเขาจะหนักหวานนำค่ะเขาจะหวานนำ อันนี้อะไรคะ
ปลาหมึกกระตอยผัดพริกแห้งผัด
อืม
กะเพรา
กะเพรา
ก ะเพราผัดพริกแห้งเหรอ
อืม
อุ้ยอยากชิมอ่ะ
ปลาหมึกกระตอย
ขอชิมนะอันเนี้ย
เอาน้ำบาดหน่อย
เดี๋ยวพี่ออสจะพึ่งพี่ออส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำยาก
น้ำราดอร่อยมากเลย
ก็ที่มันวิ่งมาเปลี่ยน
ไม่ก็
อันนี้กะเพรากะเพรา กะเพราหมึกกระตอย
อ่า ตักกิน
อือหือ เข้มข้นมากค่ะอร่อย ยายกินคุณยายกินกะเพราเอาปลาทูเหรอ
อืมชอบกัน
ปลาทู
อืม
ปลาทู
น้ำจิ้มมัน
โอ้ยดูดูดูอันนี้อะไรนะแกงป่าปลาเห็ดโคนเนาะพี่หน่อยเนาะ
อืมอืม
ดูปลาเห็ดโคนดิ ชิ้นเบลอเบล่าเลยอ่ะ
ข้าวแข็งไปนิดนึงคุณยาย
แกง แกงป่าปลาเห็ดโคนนะคะเดี๋ยวเราชิมกัน
อร่อยมาก
แม่บอกว่าอร่อย
มันออกหวานหวานอืมอร่อยมาก
เยี่ยมเลยอร่อยอร่อยรสชาติดีดี
กลมกล่อม
อืม อืม อร่อยมากค่ะ
กำลังจะกินอะไรคะป้าน้อย
ยำผักบุ้งกรอบเดี๋ยวดูกินนะคะ อืม
กรอบมาก
กรอบมากอร่อย
ทานได้ยินเสียงกรอบไหมคะ
อืม
กรอบ
อืมกรอบอร่อยค่ะ
กรอบ
กรอบไหม
ต้องเอาหัวใหม่ให้ลุงออสทำให้ลุงออสกินก็ได้ป้าน้อย
อืมลองดิลองดิ เอาเอากินกินอีกทีนึงไม่ต้องใกล้
คนโบราณกินหัวปลา
หัวปลาทีหัวปลาทีว่าหัวปลาทูยำผักบุ้งกรอบนะคะเดี๋ยวฟังเสียงความกรอบของยำผักบุ้งนะแป๊บนึงนะ
ยายกินกรอบ
แป๊บนึงแป๊บ กรอบไหม
มันกัดสอง
ไอสั่งอะไรไอติมอะไร
เท้า
ไอติมมะพร้าวค่ะ
ไอติมมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
อืมอ่าโอเคโอเค เปิดกินค่ะ มีช้อนไหมคะ
มีอยู่มีช้อนอยู่
กระปุกละหกสิบ
กระเด้งแน่เลย
กระเด้งใส่หน้า
อืม
เป็นไง
หวานหวานหวานหอมหวานหอม
อร่อยไหม อืมหวานหอมมันเป็นมะพร้าวนี่แม่
ผสมมะพร้าวน้ำ
มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
มะพร้าวน้ำหอม
แล้วแพงไหมล่ะ
อร่อยอร่อย
ครับ
เคี้ยวกินกรุบกรุบกรุบ
อันนี้เป็นขนมหวานขนมปังสังขยาขนมปังปิ้งนะคะสังขยา <coughs> นั่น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 
มือมือกำลัง
โอ้โหตาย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 อ่ะอ่ะกินกินกินแม่กินอ่ะยกไปยกไป
ดูดิ นี่มามา นี่นี่ค่ะคุณยายนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ อ๋อจิ้มเหรอ
อ่ะคุณยายยกไปคุณยายยกไป
มามามา
อ่ะคุณยายยกไป อ่ะอ่ะอ่ะชิมอ่ะคุณยายยกไป
ของหวาน
ยกไปชิม คนก่อนค่ะสังขยาคนมันมีนมอยู่ อ่ากินเลยค่ะแม่
ชิมเลยค่ะลองชิมดูค่ะชิมดูค่ะ ลองชิมดูค่ะโอ้ยน่ากิน อืม เต็มคำจ้ะ เหมือนใบเตยใบเตย
ค่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูนะคะร้านอิ่มกันตรงหาดวอนภาค่ะ ชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์พี่อัพ กดไลค์คะ
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะช่อง
แชร์กด subscribe
Sister Journey ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อาหารละคะ